สวัสดีครับ วันนี้มีกีตาร์มาใหม่อีกแล้วหนึ่งตัวนะครับ มาพร้อมเคสด้วย อยู่ตรงนี้อ่าโอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นกีตาร์อะไร จริงๆ เห็นหน้าปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วแหละอ่ะโอเคอ่าวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมได้มาพร้อมล็อกเคสนะครับของ Warwick ถือว่าเฉพาะตัวเคสเนี่ย ผมว่าน่าจะมี สามสี่พันแล้วนะอืมล็อกใช้ได้ทุกตัว เปิดออกมาแทนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น Squier Affinity Telecaster สีออกฟ้านะครับ อย่างงามเลย ดึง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  เรามาดูสภาพนิดหนึ่งเนาะ ตัวนี้อะไหล่ปกตินะครับ แล้วก็เฟดคราบไคลไม่ค่อยมี แต่ว่าไม่ไม่เงาแล้ว <laughs> นะครับ ไม่เงาแล้วก็เป็นธรรมดาปกติกีตาร์เฟดก็จะไม่เงาอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวเรามาครับ น็อตยังไม่ขึ้นสนิมเนาะ อืม อะไรตรงนี้มีมีร่องรอยนิดๆหน่อยๆ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะโอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นสายทำความสะอาดนะครับ ขัดเฟดนะครับ แล้วก็เช็คตั้ง setup อะไรต่างๆนานาเนาะโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ทำความสะอาด setup ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสภาพหลังจากทำแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า อันนี้ก็สภาพหลังทำนะครับ จะสังเกตเห็นว่า fretboard เงาวับแล้ว จากเดิมที่จะออกเป็นคราบแบบเหลืองๆเนาะ ตอนนี้ก็เงาแล้ว แล้วผมก็ลง lemon oil เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะออกดอกมีถ้าสังเกตดูดีมีลายด้วยนะ เออ rosewood ตัวนี้ดีด้วย มีลายด้วยนะครับ ตัว body ไม่มี ขนแมว อย่าบอกอย่าบอกว่าไม่มีขนแมวเลยก็จะว่าได้อย่างนั้นนะฮะ แทบจะไม่มีขนแมวเลยนะครับ เป็นสี blue metallic เนาะ สวย เออ สวยดี สวยดี แล้วก็ตรงนี้ทำความสะอาดโลหะหมดแล้วนะครับ จะมีตรงนี้ขึ้นสนิมนิดนึง จุดเดียวนะครับ แค่นี้ เนาะ มาดูด้านหลังกันสิ ขัดจักก่อน อืม นี่ครับ ด้านหลัง เงาวับ เพจไม่มีสนิมนะครับ เงาเงาเลย นี่เห็นเห็นกล้องเลย นะครับ คอ โอเค ก็เสร็จนะครับสำหรับกีตาร์ตัวนี้ ยังเหลืออีกอันหนึ่งก็คือ เคสตรงนั้น นะครับ ผมตั้งหงิดตั้งหงิดผมเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องความ perfect เนาะเอ่อเคสมันยังไม่สะอาด เดี๋ยวขอไปทำความสะอาดเคสอีกนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากทำความสะอาดเคสแล้วเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นตัวเคสเนาะ มันก็ คือเคสตัวนี้มันเป็นแบบ พื้นผิวแบบนี้นะฮะ มันก็จะมี ฝุ่นเฟินอะไรไปเกาะตามร่องตามอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลองไปทำความสะอาดดู เคสตัวนี้เป็นของ Warwick ด้วยนะ เออ เป็นล็อกเคสของ Warwick ตัวเนี้ย แจ่มเลยอ่ะ อืม ยังไม่ดูราคาเดี๋ยวไป search ราคาราคาเท่าไหร่ แต่ผมเอามาขายกับตัวนี้แหละกับโอเทเลตัวนี้แหละครับ เนาะ คงขายในราคาที่ ซื้อกันง่ายๆ นะ เดี๋ยวเอาไปดูก่อน เอาไปทำความสะอาดแป๊บหนึ่งครับ อ่าโอเคครับผมก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใช้แค่น้ำเปล่าเนาะใช้น้ำเปล่าแล้วก็เอาแปรงทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่ได้เอาฝุ่นตรงนั้นออกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันนะครับว่าหลังจากทำความสะอาดแล้วเป็นไงบ้าง อ่าอันนี้ก็คือ หลังทำความสะอาดนะครับที่ฝุ่นที่อยู่ตามร่องก็จะออกหมดแล้ว เนาะอ่าประมาณนี้เราจะไม่ เราจะไม่ฉีดล้างแรงๆเนาะเพราะว่า อ่าตัวเนี้ยมันเป็นไม้แล้วก็มันก็บุหนังซึ่งผมไม่แน่ใจวัสดุเนาะว่าเป็นหนังอะไร มันอาจจะทำลายเนื้อผิวของหนังก็ได้นะครับ นี่ เป็นของ Warwick นะครับของ Warwick ล็อกเคส by Warwick ตัวล็อกใช้ได้ครบนะครับทุกตัว สภาพก็จะสวยๆอย่างนี้เลย เนาะอ่ะเดี๋ยวผมไป ถ่ายรูป ลงรีวิวก่อน โอเคครับ ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การทำกีตาร์อีกหนึ่งตัวของวันนี้นะครับ เป็น Squier เอ่อ Affinity Telecaster นะครับ พร้อมกับตัวเคสคู่ตัวด้วย ไม่ใช่เคสคู่ตัวสิ มันเป็นเคสที่ซื้อแยกนะครับ Warwick เนาะ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผม ทำราคาแล้วก็ถ่ายรูปลงรีวิวเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ สนใจกีตาร์ Tele หรือว่าสนใจตัวเคสนะครับ ก็ติดตามได้เลยตัวนี้ บอกเลยว่าขายพร้อมกีตาร์นะครับ หรือถ้าจะซื้อแยกอะไรก็ทักกันมาได้เนาะเดี๋ยวไงเดี๋ยวรอดูในเพจแล้วกันนะครับ ถ้าใครติดตาม Facebook ก็ รอรีวิวใน Facebook สักครู่เดียวนะครับ น่าจะลงคลิปได้ช่วงเย็นเนาะใครสนใจอยากทักมาก่อนก็ยินดีครับผมนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ